อ่ะสวัสดีครับ พี่น้องชาวเหลี่ยมทุกคน หลังจากที่ โหทางผม ไม่ได้ลงคลิปมาเกือบ2 สัปดาห์แล้ว เนื่องจากป่วยครับ หลังจากที่ลงคลิปล่าสุดที่เปิดAnime Reborn ไป หลังจากนั้นป่วยเลย โหโคตรแย่ มาคราวนี้มาอยู่กับ Anime Vanguards วันนี้เราจะมาสุ่มเขาเรียกอะไรอะวิญญาณไหม วิญญาณ ผมจะสุ่มทั้งหมดอ่ะคือ3 ID ID แรก 20,000 ID ที่2 30,000 ID ที่3เนี่ยผมเตรียมไว้ 130,000 เป็นเมนหลักเลย <coughs> มันแต่ก็ถ้าเสียงแปลกๆไปก็ขออภัยจริงๆครับเพราะว่าตอนนี้มันยังไม่หายดี เสียงเป็นหวัดด้วย แต่ว่า <coughs> ไม่พูดอะไรเยอะละไปกดเลย เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ ใช้ 1,500 เลยเหรอ โคตรแพง มีอะไรบ้างวะเนี่ย เทวาโล 0.005 โอ้ 0.5 ก็ออกยากแล้วยัง 0.005 อีกเหรอ โอ้ ไป ไปยาว ไม่อะไรมาก แบบ ID แรกแค่เซิร์ฟ ไป โอ้เค็มล้วนๆ โอ้ เฮ้ยโอ้กดเพลินไปหน่อยขออภัย เฮ้ยนี่อะไรวะ ได้ตัวนี้ด้วยเหรอ นี่มันคืออะไรวะเนี่ย ตัว mythic ช่างมัน สุ่มต่อแล้วกัน โอ้ หมดแล้ว แค่นี้เหรอ อ่ะเหลือ โอเคหมดตูดสำหรับ ID นี้เดี๋ยวผมขอเปลี่ยน ID ที่2ไป อ่ะมาครับ ID ที่2เอ้ยโอ้พูดผิดตอนแรกขออภัยที่บอก 30,000 แต่มัน 29,000 แต่ก็ ขาดอีกเท่าไหร่อ่ะ200 กว่าก็ตีเป็น 30,000 ก็ได้มั้งเนาะ ไป ไม่อะไรมากไป มันไม่ใช่เมนหลักอยู่แล้วไปยาว เฮ้ย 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 โอคารุนว่ะ นี่ อันนี้อะไรวะ เฮ้ย โอ้โห secret มันคืออะไรวะ คืออะไรวะเนี่ย ไหนวะ เอ้า มันคืออะไร skin เหรอ เฮ้ย มันคือ skin เหรอ ใส่ไงอ่ะ บวก ไม่ได้ด้วย มันทำไงวะเนี่ย ไม่เป็นไร สุ่มต่อเลยก็ได้ เดี๋ยวค่อยไปหาวิธีทีหลัง ช่าง ไป ไป เฮ้ย โอ้คารุนอีกแล้ววะ ตัวอื่นไม่มีอ่ะ เนี่ย ซ้ายขวาเนี่ย เอาตัวนี้ก็ได้ เนี่ย 0.005 เนี่ย เอา ไป เหมือนดวงจะมาว่ะ วันนี้ เฮ้ย อีกแล้วเหรอ โอ้ โอ้คารุนอีกละ หมด หมด เอ๊ะ แต่ถ้าจำไม่ผิดมัน เหมือนผมเคยเห็นในยูทูบเบอร์อีกช่องนึงมันขายไอตัว skin ได้ใช่ป่ะ ที่เราไม่ใช้อ่ะ นี่เหรอ sell mode sell ในนี้ โอ้ยที่เก็บด้วย เก็บไปนะ เฮ้ย ได้เพิ่มอีก1,000ว่ะ ไปดิ ไป โอ้ อะไรวะเนี่ย <coughs> ขายอย่างเดียวไม่ใช้ ไม่จำเป็น เพราะมันเป็นแค่ ID รอง ไม่ใช่ ID หลัก ID รองยังขนาดนี้ ID หลักมันจะต้องได้บ้างเหรอวะ ไป สุดท้าย โอเค ก็สำหรับ ID ที่2 ได้ Secret skin Secret 2 ตัว ก็ถือว่าได้2แหละ แต่มันก็ถือเป็นตัวเดียว โอเค ไปต่อ ID หลักดีกว่า ไม่พูดพร่ำเพลง ไป มาครับ ID ที่3 ID หลักผมเอง โอ้โห ID นี้ มันต้องได้ตัวดีบ้างอะ เพราะว่า โอ้เจ็บเยอะเหมือนกันนะ แมตช์นี้ ตอนแรกผมฟาร์มไว้ประมาณ 30,000 อะ 30,000 วิญญาณอะ ตอนนี้พอมาดูใน store นะมันมีแพ็คไอ้นี่ 6999 กับ 3999 2 แพ็ครวมกันอะได้100,000 แสนวิญญาณ แล้วก็ได้เพจรีโลอีกประมาณ 225 ซึ่งไม่ต้องถามนะ ว่าใช้ Roblox ซื้อไหม ใช่ เจ็บเน้นๆ ซื้อผ่าน Roblox โดยตรง 4,000 บาท โอ้ จนแล้วทีนี้ เงินเดือนออกเอาเลย ตายแน่ๆ ก่อนจะถึงสิ้นเดือนกินอะไร มา ID ที่3 ID สุดท้าย กับ 135,400 ไป <coughs> เค็ม เค็มล้วนๆ เอาดิ เฮ้ย ฮัลโหล ปาไป10,000 กว่าแล้วเนี่ย เค็ม เค็มล้วนๆ นี่มันอะไรกัน ไม่น่า เฮ้ย นายอย่าทำกับเราอย่างนี้สิ เฮ้ย หมดไป3แล้ว 30,000 วิญญาณแล้ว ไม่มีอะไรเลย ออกมั่งก็ได้มั้ง เนี่ย เอ็กซ์คลูซีฟเนี่ย ตัวเนี้ยไม่หวังหรอกโอกาสออกน้อย ขอเนี่ย เฮ้ย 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 ได้ skin ว่ะ 0.005 มั้ง เฮ้ย ไม่ใช่ดิ 0.5 มันเป็น skin น่ะ ตัวละครหน่อย โอคารุน อ๋อ ผมได้เพราะการันตีนี่หว่า โอ้ย เฮ้ย ตัวอื่นดิเพื่อน ฮัลโหล เอาตัวซ้ำมาทำไม เฮ้ย อะไรเนี่ย แว่น นายมาบ่อยไปแล้วเปล่า เฮ้ย โอ้ สกินตัวที่สอง ไปเฮ้ย3แล้วอ่ะ ไป เคนโอ้ ไอตัวนี่อีกเลย โอคารุนเนี่ย ตัวอื่นบ้างดิวะ เนี่ย ไอตัวอะไรเนี่ยมีมี่อ๋อโมโม่ โมโม่พีนี่ เฮ้ยไอตัวมิกุ2.7เออเนี่ยเอาตัวอื่นก็ได้ ไม่ต้องมาตัวเดียวหรอกโอคารุนน่ะ ถ้าจะมาดิวโลมาดีกว่าไหม 0.005 น่ะ อ๋อ โอเค หมดไปแล้ว100,000 4,000 บาทอะ100,000อะ ได้ติดไอตัวเนี้ยโอคารุนเนี่ย กับไอ skin secret เนี่ย ตัวอื่นไม่เห็นมาบ้างวะ ไป 30,000 สุดท้าย นั่นน่ะ โอ้ เอา 0.005 มาก็ได้ตัวอื่นก็ได้พีนี่โมโม่มิกุอะไรน่ะ โอ้ มาบ่อยอย่างกับออกง่ายงั้นน่ะ ไป โอ้ เกลือ เกลือครับพี่ เอ้ย เออน่ะเนี่ยเปลี่ยนตัวมั่ง แต่จะดีกว่านี้ถ้า 0.005 มานะ กดไปตั้ง 4,000 กำกิ๊กเพียงจริงๆโอ้วิญญาณหมด ไปขาย skin ดีกว่า sell mode เก็บ ขาย นี่มัน trade ให้กันได้ไหมเนี่ย หรือไม่ได้ เก็บไว้ก่อนแล้วกันขายขาย 2,000 สุ่มต่อ อ่ะ เรียบร้อย เก็บไป ไม่ได้ใช้อ่ะ ขายด้วย ขายไปเยอะ ไปหมดละ จบกัน 4,000 บาท ผลประกอบการที่ได้ คือโอคารุน 4 ตัว กับ ตัวโมโม่อีก 1 ตัว แล้วก็ skin secret ที่3 3ตั้ง 4 ใบ ใส่ยังไงอ่ะ เนี่ย ใส่ไปแล้ว เปลี่ยนเหรอ skin มันเปลี่ยนเหรอ ไม่เหมือนเดิมนี่หว่า มันไม่ได้เปลี่ยนไปไหน โอ้ แต่เอาเป็นว่าไม่คุ้มยังไงก็ไม่รู้นะ แต่ผมต้องไปหาดูรีวิวกันว่าสองตัวนี้มันเก่งเปล่าผมยังไม่ได้ดูรีวิวเลย รีวิวตัวละคร เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ ก็จบไป ก็แล้วกัน อย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe กดติดตามผมให้ด้วยนะ ลืมบอก ผมรับฟาร์มด้วยนะ Anime Vanguards animereborn แล้วก็ ที่เปิดใหม่มันชื่ออะไรนะ animerealm ใช่ไหม อันนั้นก็รับ ส่วนราคาเป็นยังไงเดี๋ยวทักมาคุยกันได้ เดี๋ยวผม ให้ลิงก์ Facebook ไว้ที่ description แต่วันนี้ บ๊ายบายจ้า ปวดตูด